สวัสดีด้วยนะครับพบกับผมกับโรวี่เบอร์วันนี้อยู่กับ w/wavekaito วันนี้นะครับผมไม่ควรจะเห็นภาพนี้คนเดียว วัวแม่งตายเพราะแคคตัส คือแบบแม่งงูมานะเดินถึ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 กูสาช่วยดันออกไปนะมึงอย่ามึงลงไปในน้ำเลยแม่งก็ขึ้นมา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 มันก็
เจ้า pickaxe เกียนเหรอ
ช่างมันอย่างนั้นมันก็ให้นะไอ้นั่นมาสามแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ไปเดอร์อีกหนึ่ง
เย็ดเฮ้ยนายเอา pickaxe นายจะเอา pickaxe เกียนเหรอ
อันเดียว
โอเค เดี๋ยวจะได้วาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเหมือนเห็นสักวิ่งเลยนะไม่น่าใช่มั้งคงคิดเอง
ปึ๊บ
อ่ะ
ดีกว่า sapling ตกแล้ววะ อุ้ยจับ
โอเคต่อจากมาก็เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 โอเคโอเคแล้วทอยนี่ต่อยได้อันนี้ต่อยได้
ต่อจากนั้นมาก็ขุดจากตรงนี้ ลาก่อย cobblestone โอเคแบบนี้อาจจะปลอดภัยที่สุดเนาะ
อืม
เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยว อ่ะโอเคละ
เมลอนเฮ้ยเดี๋ยวเขาแตกเมลอนให้กลายเป็น melon seed เลยนะ
มันมี pumpkin seed แต่ตอนนี้เรายังไม่มี hoe นะ เขาให้ seed เรามาไหมเนี่ยไม่ให้ด้วย แสน
ให้อะไรนะ
ให้ไอ้นะ เมล็ดพันธุ์อะของต้นข้าวอะ
ก็นี่ไงมันให้ bone มาอยู่ไง
bone กระดูกกระดูกเหรอ
เออ
ฮะเดี๋ยว
ใช่ไง กระดูกเสร็จก็ทำให้เป็น bone meal เสร็จแล้วปักไว้ตรงแก๊สอ่ะแล้วมันที่นี้มันก็จะกลายเป็นนี่แล้วแก๊สจับดอกไม้
ทำไมกูเปิดไม่ได้
เพราะมึงแบบไง
ขอบคุณอะโอ้โหกูรู้เลยว่าแหลกจริง ผมไม่ก็เห็นภาพนี้คนเดียว
ตอบว่าตอบ
โอ้โหโดนแล้วไปได้ไง ผมไม่ก็เห็นภาพนี้คนเดียวจริงๆด้วย แล้วนี่กูจะหยิบอะไรวะ
bone อยู่กับเขาแล้ว
อ้าว ดกเอามานี่
bone meal อ๋อโอเค
เอาละ งั้นเราก็สุ่มที่เลยเนาะ
เฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
ฮะ
เอาหินมาให้เยอะๆก่อนดีกว่าไม่งั้น seed มันจะตก แล้วก็วางไว้เฉพาะได้แค่บล็อกแก๊สอย่างเดียวนะบล็อกเลือดไม่ได้และยามันก็ขึ้นของบล็อก
เวฟ นายจำหน้าที่ตลอดมาได้ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องทุบ
ปุ๊บไปเถอะ
ทุบไป
แล้วตอนนี้เราได้ sapling มาทั้งหมด2 อันแล้วเหรอแล้วก็รอตายนะ
เวฟ หน้าที่นายนะ
อะไร
ทำไมไม่แหลกวะ
แหลกแล้วแหลกแล้ว เปิดหีบมันเปิดหีบไม่ได้เลย
กูว่าเซิร์ฟเวอร์ค้างใช่ไหม
ไม่ใช่เว้ย
กูค้างเอง
เปล่าเว้ยกูก็ค้างเหมือนกัน
นี่ไง
ไปหายค้างแล้วเพื่อน
มาอย่างนี้นี่ อ่ะเวฟหน้าที่หลักของนายนะเพื่อน
เข้าใจได้ ขอบล็อกพี่เนี่ยนั้นหนึ่งบล็อก
หนึ่งบล็อกทำไม
เออนะ
ไม่ต้องเอา เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ถูกแล้วปล่อยไว้
ไม่งั้นมันจะเด็ดไม่งั้นมันจะนั่นไงก็ค้างอยู่ตรงนี้เฉยๆเลยไง
โอเคหน้าที่นายตลอดไปนะ ว่าแต่นี่กูจะทำอะไรวะ
bone meal ไงเพื่อน
งั้น bone meal นะ โอเค โอเคแล้วเราก็ตามหาซิกันเถอะ ได้ดอกแดนเดียลมาด้วย เยี่ยมมาได้แล้วซีหนึ่งอัน
โอเคเรารอดตายละเอาซีสองอันดีกว่า spare ไว้
โอ้โหได้ดอกไม้อะไรก็ไอเนี่ยไอโซบาสนะ ไม่ได้ว่ะ อันนี้อ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ โอเคต้องขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ก็นะเผลอไปกด <laughs> ตรงจุดที่ไม่ควรจะกด
เนี่ยเซตอีกอันนึงได้ละ
ได้สาม
เห็นละเซตอีกอันนึงได้ละทอย
โอเคตอนนี้
รอดละทอยรอดละรอดละ
ต่อมาเราก็ต้อง โอเค เราจะทำโฮใช่ปะ วิธีการทำโฮแบบประหยัดที่สุดนะครับง่ายๆครับ ไซส์สโตนโฮ ประหยัดสุดแล้ว
มันประหยัดตรงไหนวะ
เฮ้ย
แหลกก็ด้วย
คือโฮอ่ะใช้ได้แต่ทำฟาร์มนะ
แหลกจ้าแหลกจ้า
แค่นี้ยังไม่ วิธีการนะครับถ้าเกิดว่าอย่างนี้นะครับให้คุณกดไปแค่ครั้งเดียวก็พอครับ นี่ไง
กดอะไรวะ
กดไปแค่ครั้งเดียวจะไม่เสีย
เอได้แล้ว
durability แบบสุดขีดสุดโกงแม่งโกง
มันไม่เคยโกงใคร ไม่น่าจะทำอะไร
ไม่เอแต่มันคือคอร์รัปชันสินะ อะ
แป๊บหนึ่งนะทอย
อะไร
แป๊บหนึ่ง ผมรู้แล้วหน้าที่ก่อนตอนนี้คืออะไรถังน้ำมา
ถังน้ำมีอยู่แล้วนี่
มา ทอยเอ้ย
โอ้โห อะไรหรอ ได้ทำอะไรอ๋อจะทำพื้นใช่ไหม
เออดิ
โอเคงั้นนายทำพื้นไป
อย่างนั้นบล็อกเดินก็เสียฟรีหมดเลยดิ
งั้นนายก็ทำพื้นไปต่อนะ มันไม่มี bone meal แล้วใช่ไหม
เออดิใช้ไป3 อันแล้วนี่ ประหยัดนบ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  เราจะไม่มีวันกดคิวโดยเด็ดขาด
เวฟอันนี้เราให้นายนะเรารักนาย
อะไรอะ
เงอะ ไอ้นี้ด้วย ไม่เว็บทีเรา
ใส่หีจ้า
กูใส่ไว้ในนี้ก็ได้
อ้าว
โอ้โหเนี่ยมีดอกไม้เยอะขนาดนี้
เออดิ
แล้วดอกไม้มันเอาไว้ทำอะไรวะ
วางให้สวยๆหน่อย ย้อมสีแกะ
เพื่อ
ไม่แน่มันเผื่อจะเป็น challenge ไง
มีหรออ๋อมี challenge นี่
เออ
เดี๋ยวจะว่าไปนะ ตอนนี้นี่เราทำขนาดนี้แล้วเนี่ย IS level
มันยังไม่ถึงไหนหรอก
เพิ่งจะเลเวล 2เอง
แล้วมันยังไม่ถึงไหนหรอก
เขาบอกจะต้องวางเดินเยอะเขาบอกจะต้องวางให้เยอะๆให้เยอะที่สุดอะ
ใช่ฮะ วางพื้นบอกตรงๆนะหน้าที่หลักของเราฮะ
วางพื้นต่อไปอ่ะก็มี cobblestone ให้
แหลกจ้า
เออเวฟ ในมันจะทำนี่ใช่ปะ ช่วยทำพื้นอีก5x5หน่อยนะเป็นแบบโซนอะ
อะไรนะ
5x5ไม่นับกำแพง
คืออะไร
5x5 คูณ3มั้ง
เสื้อ
เฮ้ยคูณ2 ดิคูณ3 เออถูกแล้ว3นี่ก็คือ
เห็ด เห็ด เห็ด
1เว้นไว้1บล็อกบนเว้นไว้อีก1บล็อกล่างซึ่งความสูงของด้านบนนี่จะเอาเท่าไหร่ก็ได้
แปลว่าอะไรวะ แปลว่าอะไรวะ
คือทำให้คูณ5 2ชั้นอะแค่นั้นเอง
ทำ5 คูณ 5 สองชั้น
เออเพราะว่าคือเห็ดอะมันสามารถจะเบาได้ไงเป็นแบบนั้นอะที่เราดูมา
จากที่แท็ก
และในที่มืดๆด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถอยถอยถอย
อะไร
โอเคเฮ้ย
ฮะ
โอเค
ทำไม
ไม่มีอะไรตกใจเฉยๆ คือไงว่า5 คูณ 5 คูณ 5
ก็เนี่ย1 2กว้าง5ยาว5
แล้วนะก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมขอไปแปะโต๊ะก่อนเฮ้ยแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมขอครับนี่นะ
ก่อนหน้านั้นอีก
ไ
ฮะ pickaxe เหรอ
อ้ที่คุณไอ้สิ่งที่คุณเรียกว่า stone pickaxe อะ
อ๋อเราข้ามมาแล้ว
ไอ้เวน แหลกครับแหลกครับ
ใส่เห็ดไว้ก่อนคือเราจะต้องทำเป็นแบบเห็ดเอ้า ทำไมเห็ดมันมาเป็น stick อ่ะ ผมไม่ควรเห็นภาพนี้อยู่คนเดียว
นายเมาเปล่า
โอเคยังอยู่ ไม่นึกว่าโอ้โหนึกว่าเห็ดให้กลายเป็น stick
เขาว่านายเมาแล้วแหละเพื่อน
อ๋อรู้แล้วว่าทำไม ภาพติดตางอ่ะก็มึงเล่นวาง stick พร้อมกับตอนที่กูคลิกไอ้นั่นอ่ะ
คิดไอ้นั่น
คลิกเห็ดแดง
เห็ดอะไร
เดี๋ยวกันนะว่าแต่แล้วมัน private ยังไงวะ แปลก
โอ้มีแต่โหด
เอออาจจะ <laughs> What the heck is this miss
โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุกโอ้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 กระตุกกระตุกโอ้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 โห
I spin me right now you
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยอย่าเพิ่งทุบบล็อกเดินบล็อกนั้นนะ
ฮะ มองนั้น ขโมก วีจ้าจะมาโตโตได้แล้วมั้ง
นี่จะทำจะครับนั่นเลยยังไอ้เขาเรียกว่าโฟนแนน
ฮะ ครับเลยก็ได้นะ เพราะว่ามีเนื้อนี่
งั้น แต่มันฆ่าสัตว์ไม่ใช่หรือ
ไม่ได้ฆ่าแต่มันเดินไปงูแต่มันงูเอง อีกแกแหลกอีกแก
อันนี้ ห้าละ
มา
เจ็ดละ
เออจะไปทำไมเราไม่ปลูกไอ้ต้น
หกละ แปด
พัมกินเลยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเลย
แล้วว่าปลูกต้นพัมกินไว้ก่อนเถอะ อ๋อปลูกแตงโมไว้ก่อนดิ
กูระเสียวเลย อีด
กูว่าเหมือนที่มันน้อยไปไหม
นี่
งั้นเอาวางต้นพัมกินไว้ตรงนี้โอเคครบแล้ว
พลอยคือมีหน้าที่เป็น farmer อะ
กูไม่ใช่จอนชาวไร่
แต่นายคือจอนชาวนาไง
จอนชาวไร่ ว่าเดี๋ยวนี้กูจะทำไมวะ
แต่นายคือจอนชาวนาไง
ไหนวะเดี๋ยวอ๋อนี่ไง builder โอเค
ใครยังไม่ได้ตอบคำถามเขาเลย
ฮะ ว่า เงียบ จะทำอะไร เอาเดินมาหน่อยดิ ถ้าคุณเดินแล้ว
หนึ่ง โอ้ยอย่าเพิ่งต่อเติมอะไรเลย
มันต้องต่อเติมแล้ว
กูเสียว
เสียวอีกหรือ มันต้องต่อไอ้แดนไหนมันกว้างกว่านี้หน่อย
แบบนึง อ๋อใช่ต้องหยิบ แหลก เฮ้ยเฮ้ยทอยเขาว่าเราควรจะต่อเติมไอ้ข้างล่างให้เสร็จก่อนนะ
งั้นนายก็ต่อเติมต่อไปดิ
ก็เขามีหินอยู่แค่3หินเอง เอาทางลาวานะ
ไอ้แหลก you spin me head like แล้ว ว่าเดี๋ยวนี้กูจะทำอะไรต่อดี งั้นเดี๋ยวกูขอ pickaxe หินด้วย ทำไมไม่ขุดต่อ
เอ้ย
อ๋อ
นายได้ถังไปใช่ไหม
ได้
เก็บใส่หีบ ไม่อยากเสียบล็อกเดิร์ทไป
เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือน เราว่าไปไหน
อยู่กับเขาไง
อ๋อจะทำทำไม อ๋อกูเสียบอเดิร์ด
เออดิ
ขุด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าพเจ้าไม่ควรจะเห็นรูปภาพนี้คนเดียวชิดา เลือกใคร
เฮ้ยเช็คด้วยว่าถังอยู่ในหีบเปล่า
อยู่ดิว่าไว้ไหนเอามาใส่ไว้อะ
วัดอีสบาไม่ได้
แหลกอยู่เซิร์ฟเวอร์แหลก
เฮ้ยดีสปาได้แล้ว
ไม่มีขโมยเหรอ
ฮะข้าวโพด
ขโมย
คือ
ว่าแต่ว่าจะใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงดีนอกจากไม้เอ้ยเดี๋ยวแล้วเราไม่ปลูกเลยเหรอต้นไม้
เฮ้ย
แล้วว่าปลูกก่อนดีไหมต้นไม้อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
กูว่ากูปลูกก่อนดีกว่า
ก็ได้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยววางหินไว้ในนี้แล้วกันเนาะอ่ะเดือดด้วย
มาขอหน่อยนึงด้วยกันเนาะส่วนเดินนี่ก็มาต่อเติมต่อ
เฮ้ยทอย
อะไร
ถ้านายอยากขุนถ้านายอยากได้หินเยอะๆไปแวะได้นะ
ไปได้ที่ไหน มันไม่ได้อีกเหรอ
บ้านผม บ้านผมไง
มันยังไม่ได้อีกหรือไง
ทำไมอ่ะ ทำไมอะทอย
กูว่าว้าไม่ได้นะ
บอก ทำไมนะ เอ ก็ไม่แหลกนี่หว่า โอ้โห
ฮะ
Too many package extreme lag
เดี๋ยวกูพูดต่อให้เองเพื่อน
อาบีดา
มาเมื่อไหร่ก็บอกกันด้วยนะ
เข้าสู่น้ำนะเพื่อน
เวฟเราควรจะวางเราควรที่จะ ขยายก่อนด้านบนก่อนดีมะ
อย่าเลย
พอมันเหมือนกับว่ามันจะเริ่มจะหมดที่
ก็นายไปปลูกอะไรเยอะอ่ะ
อ้าวก็ไม่งั้นมันก็เราก็จะไม่มีหันแดงไง
ก็ตายเอาก็ได้ป่ะ
โอ้ยไม่อยากจะตายบ่อย เอ๊ะว่าเดี๋ยวทำไมมันแรงวะ เวฟมีสมองได้ยัง
เออเข้าไปได้แล้วโว้ย
โอเคแต่กูต้องอยู่ที่เดิมแบบตรงนี้ด้วยวะ
ต้องนะ slash is ว้าว
มาว่าไปต่อเติมคอมโบต่อดีกว่า
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเขารับไปเกาะเราไม่ได้อ่ะ
เออก็นั่นแหละ
เฮ้ยแล้วนายก็อย่าเพิ่งวางสิ
วางแล้ว
เฮ้ยความจริงนายอย่าเพิ่งวางนี่อะไรเหอะ
ข้างล่างนี่เอา เวฟเราว่าเราน่าจะย้ายที่ทำ cobblestone มาไว้ตรงนี้นะ
ครับนะ
ตรงนี้คงไม่มีอะไรใช่ไหม ขอเคลียร์จุดก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมกูโดดทำไม เดี๋ยวนี่เราสร้างสูงเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 2บล็อก
โอ้ ที่ขุดใครพังวะ
ไม่ใช่ของเรานะ
ไม่ใช่ของเราเหมือนกัน
แล้วใครพัง
โอเคพังละ
กูว่าจะต้องมีตรงไหนสักตรงที่โอ้ยเกือบตกตายเนี่ย
บอกแล้วว่าเราควรอุดบล็อกเกินอุดบล็อก cobblestone หมดก่อน
เปล่าดีนะที่ขอน้ำได้
เสียบล็อกเดือไปเลยนั่นไม่นั่น
สวัสดีเพื่อนวันนี้เราพบกับ SS เลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวโดนแบนตรงนี้อยู่ เพื่อนจะโดนแบนแล้ว
แบนแน่นอนเชิญแบนได้ตามอัธยาศัยเลยฮะ
เอา
เพราะกูไม่เกี่ยว
ว่าแต่เราเหลือตัวยังวะ ช่างมัน สวัสดีครับก็ไม่ต้องแล้วขอเปิดตัวใหม่แล้วกันเนาะ
สวัสดีครับพบผม cobblestone นะ
พูดซะ
นะ
กูกะแล้วว่ามึงทำอะไร ผมไม่ควรจะเห็นภาพนี้คนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ แล้วเอา cobblestone ให้เยอะมากกว่านี้
แป๊บ ตรงนี้นี่มันโอ้โห โอเครู้ว่าตรงนี้มันไม่ได้ใช่ไหม
โอเคโอเคแล้วทอย ปกติแล้ว
โอเคแล้วใช่
แล้วแต่ไหนใช้บล็อกอะไรเนี่ย
อุดตรงไหนวะ
ค้างนะค้าง
เท่
โอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นายใช้บล็อกอะไรเนี่ยทอย
บล็อก เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้บล็อกเลยนะเพราะว่าตอนนี้คือก็แค่ขอทำลายพวก บล็อกต่างๆหน่อยเนี่ยบล็อกดิน
ทำลายอ้วก
ก็แค่จะทำลายบล็อกดินที่อยู่ด้านล่าง มันจะได้มีที่ไง
เอออย่างนี้แหละ
แล้วที่นี่คือโทเทม ไอ้ใจ
ชิโร่
วันนี้ ก็นะครับ เราควรจะเล่นอะไรนิดนึงนิดนึงจริงๆ
ฮัลโหล
แดกครับแดก
วัน ไหนท้องฟ้าแจ่มใสฟ้าให้
อันนี้พี่เจเขาเล่นมุกนี้ไปแล้วนะ
มึงเล่นหา
เดี๋ยวนี่เราทำอะไรวะกูลืมเลย อ๋อคิดออกแล้ว
เฮ้ยพี่เกาะน้ำนะสแลชไอเอสฮะ อืม อู้ไม่เจ้า นบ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  ตรงนี้ชักจะไม่ปลอดภัยแล้ว
เสร็จแล้วเวฟมันดูกันเร็ว เวฟไปดูข้างล่างดิ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ดูป้าย
มึงไม่พิมพ์เลยอะกูลืมให้
เห็นเลย เห็นเลยหรือ อ้าวสะอ้าว ป้ายหาย มา
ไม่มันไม่ได้หายหรอกเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวมันก็มา
แหละ มาแล้วไง เอาล่ะนะครับ
เฮ้ยถอยถอยถอย
ฮะ โอ้ยจะตกอีกแก อย่าตกอย่าตกนะครับอย่าตกนะครับพี่น้อง ทำไม
ตอนนี้เขาคิดอะไรออกแล้ว
คิดอะไรออก
แต่ปักท็อตวะ
กูไม่ได้ปักคอเลย
ไอ้ทอยมึงออกไปดิ
โดนไล่
นั่นมันสว่างจ้าได้ไง
รู้สึกเหมือนเป็นคนที่ถูกเลยเป็นคนที่ถูกสังคมไม่ยอมรับ ที่กูดราม่าอะไรอยู่วะ ครับ <laughs> ผมโดนนะแปลว่าค่ายเกมที่เรารักสมองเอ้ยแปลว่ากลุ่มเกมนี้โดนรักสมองแล้วใช่ไหม รู้มือได้กับโรริโช สีอะไรที่ชายชอบคำตอบคือสีเทา
เย้เย้เย้
เกร
วู้
แล้วเป็นมุกอะไรต่อดี
มาของสลัดไอเอฟกับไม่ได้วะ
ยินดีด้วยนะครับเอ้าแหลกอีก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  กูใส่เพราะว่ามันแรกแหลกนี่แหละอีก
เดี๋ยว รู้มั้ยไปที่เขาชอบขุด cobblestone รู้ไหมทำไม เพราะมันไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่อ่ะ
เรียบร้อย โอเคเวฟทำไปถึงไหนอะ มา
กำลังทำอยู่
ตอนนี้เรามีพื้นที่ในการที่จะขยายเกาะ
ก็ใคร
นะ
เสียงบล็อกเดือดโคตรทรมานใจมากเลยอะ คือมันเหมือนกับมันพยายามจะฆ่าเราทุกเมื่อ
โอเคเรียบร้อยแล้วขยายบล็อกแล้ว
ไม่ได้
การไม่ให้ตอนนี้ต้นไม้ตัวมันตกลงไปโดนไง มึงทุบทำไม
อืม
ทุบซาบิกทำไม ซาบิกไปไหน
อยู่กับกู
โอเค ไปวางเลยไปวางไว้เลย
หนึ่ง กูกำลังคำนวณอัตราการเสี่ยงก่อน ปึ๊บปึ๊บ อืม
เวล3แล้ว
อุ้ยยัด
ต่อไป
กูต้องวางตรงไหนวะเนี่ย
ทำสร้างบ้านดีมา
อย่าพึ่งเลย
เวฟไหนจะต้องมาดูข้างล่าง
นะถ้าเราอุดตรงนี้ไม่ได้เราต้องอุดตรงนี้
เราต้องเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถาน
โอ้ย
<laughs> เวฟบอกกูรับไม่ได้ อันนี้ควรจะทุบอ่ะ
แล้วแต่มึง
คงไม่โดนหรอกมั้ง โอเคอันนี้โดน
ไอ้เหี้ยเดิร์ด ไอ้เหี้ยเดือดตก
โอเค
ไอ้จอย
<laughs> ลาก่อยนะเพื่อน
เพราะมึง
โอเคขอเก็บเนื้อต่อ
เดี๋ยวมึงทุบเดินมึงก็ดูบ้างสิ
ลาก่อยนะ
ปึ๊บ
อันนี้กูคนรู้ไหม มันความยาวขนาดนี้ถึงนี้โอเค แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรแปลว่าตรงนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้อยากไปเป็น
แค่นั้นแหละ
มาเพื่อ อย่าทุบ
แค่นั้นแหละโอเคละ จะทำอะไรก็เชิญ
เดี๋ยวนะตรงนี้ไม่ควรจะทุบใช่ไหม โอเคอะ แล้วทำไมมันยังมีน้ำมาอยู่อีกวะ
มั่ว น้ำอะไรวะ
โอเคน่าจะหมดแล้ว หมดยัง
แล้วมึงใช้บล็อก
เดี๋ยวทำไมน้ำมันมาทางนี้ด้วย เวฟนายทำอะไรเข้าไป
กูก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เวฟ กูเก็บน้ำก่อนดีมะแล้วเราสร้างไปดับสะพาน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเปลืองบล็อกเจอไม่นั่นน่ะแทนที่จะใช้บล็อก cobblestone
ไม่เป็นไรบล็อกเดินไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็พอง
เพราะบล็อกเดินมันยังทำอะไรได้ไงถ้าเกิดว่าไม่มี pickaxe เพราะว่าคือสบายนี้มันไม่จำเป็นไง จะทุบออกตอนไหนก็ได้ไง แต่อย่าทุบ โอเคงั้นกูขยายพื้นที่ต่อ โอเค เมื่อ กูขอทายก่อนก็กัน อย่าแดงได้ปะ
มึงก็กระโดดไปฆ่าตัวตายดิ
ดาวมันแหละ
มันก็เดินมั่วๆเสร็จแล้วรอให้แม่งฆ่าตัวตายให้
เอานะครับก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับส่วนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย